ช่วงนี้ฮะเราไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหุ้น IPO ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai ก็คาดการณ์ว่าภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในส่วนของบริษัท Market Connection Asia จำกัดมหาชน หรือตัวย่อหลักทรัพย์ก็คือ MCA ราคา IPO 3บาท30 สตางค์โดยจะมีการเสนอขายหุ้นนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้
ครับ
นะฮะในส่วนของ MCA นั้น ขาย IPO ครั้งนี้เนี่ยมูลค่ารวมอยู่ที่ 198 ล้านบาท ก็เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันสักหน่อยนะฮะว่าเขาทำธุรกิจอะไรแล้วมีจุดเด่น
อือฮึ
เป็นเช่นไร
อ่า
นะเดี๋ยวเราไปกันที่ทางคุณภักดีเหล่างาม CEO ของ Market Connection Asia หรือว่า MCA นะครับอยู่ทางด้านหลังของผมนะฮะณขณะนี้ทางคุณเอกจักรบัวหภักดี
ครับ
กรรมการผู้จัดการของทาง Capital One Partner ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินกราบสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
เดี๋ยวไปกันที่ CEO ภักดีก่อนนะฮะที่บอกเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยนะฮะพร้อมกับการให้บริการจัดกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาดแบบครบวงจรอธิบายให้เห็นเป็นรูปธรรมสักหน่อย MCA ทำธุรกิจอะไร โครงสร้างเป็นอย่างไร แล้วก็สัดส่วนของรายได้เป็นเช่นไร
ครับผมก็จริงๆ MCA ปีนี้เปิดมาเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับแล้วก็เรารับจัดกิจกรรมทางการตลาดแบบครบวงจรนะก็จริงๆ 10 กว่าปีที่แล้วเราทำเรื่องเกี่ยวกับ field marketing เป็นหลักนะฮะเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดนะฮะแล้วก็หลังๆมาเนี่ยเราก็ค้นพบว่าลูกค้าเนี่ยมีให้เพิ่ม service อื่นๆเพิ่มเช่นยกตัวอย่างเช่นพนักงานแนะนำสินค้าหรือว่าในเรื่องการส่งของโลจิสติกนะฮะแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่มขยายขึ้นมาก็ไม่ว่าจะเป็นพนักงานจัดเรียงสินค้านะฮะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเพิ่มเรื่องการเป็น distributor ด้วยนะก็จริงๆก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีกับลูกค้าเนื่องจากเราอยู่กิจกรรมที่ลง field มานานเพราะฉะนั้นเรารู้จักพื้นที่ดีนะเรารู้จักวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของสินค้าในแต่ละ Account เป็นอย่างดีครับผม ก็ สัดส่วนของรายได้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า 40% เนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดและดิจิตอลเป็นหลักนะครับก็จะเป็นพวกงานทูบโรดโชว์แล้วก็อาจจะมีรวมอีเวนต์เข้าไปด้วยนะก็แต่ว่าอีกส่วนหนึ่ง 60% ก็คือค่อนข้างเป็น portion ใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการ outsourcing พนักงานนะครับแต่ว่า outsourcing พนักงานของเราเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของ professional นะครับก็ professional marketing แล้วก็ sales outsourcing อย่างพนักงานขายพนักงานแนะนำสินค้า order taker อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็อันนี้ก็ contribute อยู่ประมาณสัก 60% นะก็จริงๆตอนนี้ที่ดูแลพนักงานกลุ่มนี้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก 1,500 คนจริงๆก่อนโควิดเยอะกว่านี้ประมาณเท่าหนึ่งครับผมก็หลักๆโครงสร้างภาพรวมของธุรกิจของเราก็คือเป็นกิจกรรมการตลาดนะฮะแล้วก็ทุกรูปแบบครบวงจรหลักๆจะโฟกัสในเรื่องของ
อืม
Field Marketing โดยที่ MCA เรามีจุดเด่นก็คือในเรื่องของข้อมูล Data แล้วก็ Research ต่างๆที่จะเอามาช่วยลูกค้าในเรื่องของการวางแผนในการทำกิจกรรมทางการตลาดครับผม
ก็ที่ว่าครบวงจรแล้วก็ที่ได้อธิบายมาทั้งหมดเมื่อสักครู่ ก็เรียกว่าเป็น one stop service marketing ถูกไหม
ครับผมใช่เลยครับ
ทีนี้เอาความแตกต่างและกันของ MCA คือผู้ประกอบการในธุรกิจนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าไม่ได้มีเพียงรายเดียวนะครับแต่จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหนจุดแข็งคืออะไรแล้วก็อะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้เราจะกลายเป็น บริษัทนะฮะที่ประกอบธุรกิจในลักษณะนี้และเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นเจ้าแรกด้วย
จุดเด่นของเรานะครับจริงๆถ้าเราเห็นบริษัทในตลาดเนี่ยก็อาจจะมีบางบริษัทที่เขาทำแต่เฉพาะอีเวนต์กิจกรรมทางการตลาดอย่างเดียวนะฮะหรือว่าบางบริษัทที่เขารับทำเกี่ยวกับเรื่องของการ outsourcing พนักงานเนี่ยแค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นการที่หาครบวงจรอย่างเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับก็แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือถือว่าเป็นหัวใจของ MCA ของเราก็คือในเรื่องของความเชื่อใจวัดผลได้อย่างมืออาชีพนะฮะจริงๆต้องบอกว่าเชื่อใจได้สำหรับเราเนี่ยเราเป็นการ invest เยอะกันเรื่องของระบบ ERP เรามีตัวแอปพลิเคชันในส่วนของตัว mJob เพราะว่าเราดีลกับพนักงานหลายพันคนแล้วเราก็มีน้อง Database ที่อยู่ในระบบเราเนี่ยประมาณ 9,000 กว่าคนนะก็แน่นอนว่าเอามาช่วยตรวจสอบในการทำงานด้วยวัดผลได้จริงๆต้องบอกว่าความแตกต่างของเราก็คือเรามีเรื่องของการ commitment ทุกงานที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยเรามีการพูดคุยในเรื่องของ KPI ROI ที่ชัดเจนมีการร่วมเข้าไปเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่เป็น revenue ของลูกค้า commit ยอดกับลูกค้าด้วยนะก็ถ้าทำได้มากลูกค้าก็มี
อืม
reward ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็สุดท้ายคำว่าความมืออาชีพนะก็จริงๆต้องบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเรามองอนาคตไกลๆอ่ะเราอยากจะเกียร์ตัวเองเป็น MarTech เพราะเราเก็บข้อมูลเยอะมากนะความเป็นมืออาชีพของเราเนี่ยบางทีเรา
อืม
provide ข้อมูลให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะ
อืม
ขอไม่ขอไม่รู้แหละรู้แต่ว่าอะไรที่เราทำให้กับลูกค้าได้อันนี้เรายินดีทำให้เลยนะเพราะว่าสุดท้ายเราเชื่อว่าระบบที่ดีเนี่ยจะสร้างผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของทีมงานที่ดีก็จะสร้างความประทับใจ
อืม
อืม
ที่มากขึ้นให้กับลูกค้าครับผม
อืม
อืมนะครับ
คุณเอกจักรฮะในฐานะของ FA มองธุรกิจนี้ด้วยความที่เป็นธุรกิจการให้บริการเป็นหลักนี้ margin โดดเด่นไหม ถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทอื่น
ครับ ก็ margin โดยรวมจริงๆฮะของ 6 เดือนก็ตกลงมาสัก 22% นะฮะตัว gross profit margin ครับ
ๆอืม
นี้ประเด็นที่ผมมองเรื่องอัตราการเติบโตของธุรกิจนี้นะครับคือผมว่าตัวนี้จะเป็นหุ้น turnaround ในมุมมองที่ โควิดเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเริ่มกลับมาทำกิจกรรมทางการตลาดก็เลยมองว่าประเด็นนี้น่าสนใจครับ
อืม อืมนะครับแม่พูดถึง turnaround นี้ถ้าไปดูในงบการเงินนะโอเคละก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงของก่อนโควิดเนี่ยอัตรากำไรสุทธิประมาณสัก 16% นะครับแต่ว่าหลังจากเจอโควิดเข้าไปอัตรากำไรสุทธิก็ลดถอยลงมาไอ้ที่บอกว่า turnaround นี่มันจะกลับไปสู่ในระดับที่เคยก่อนโควิดอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้ยังไงครับ
ครับ อันนี้ถ้าดูในแง่ top line ก่อนนะฮะ top line เนี่ยโควิดเนี่ยที่เห็นผลจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นปี
อืม
63 64 นะฮะพอมาปี
อืม
65 เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคือเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับก็ในแง่ของ top line เนี่ยก็เติบโตมา 65% นะครับ
อืม
ก็พอมา 6 เดือนเนี่ย 6 เดือนของปีนี้ก็เติบโตมาอีกประมาณ 17% นะฮะโดยที่
อืม
เขาเรียกว่าตัวบริษัทเองเนี่ยก็มีบริการใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ
อืมอืมอืมนะครับเอ๊ะตรงนี้ถ้าเกิดจะดูจากตรงนี้เนี่ยหลังจากเจอโควิดมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมฮะในเชิงของการทำการตลาดเอ๊ะนี่จะถามคุณเอกจักรหรือว่าทาง CEO ดีฮะว่ามันเปลี่ยนไปไหมฮะในแง่ของการตลาดรูปแบบของการทำการตลาดของสินค้าต่าง
ขออนุญาตช่วยทางพี่เอกตอบแล้วกันนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าโควิดมาเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการที่เราให้ยกตัวอย่างเช่นก่อนโควิดเนี่ยเราอาจจะกิจกรรมทางการตลาดเยอะแล้วก็ในเรื่องของพนักงานแนะนำสินค้าเยอะแต่พอมา
ๆครับ อืม อืม
post โควิดเนี่ยอาจจะเห็นว่า2อันนี้ซึ่งแต่ก่อนมันเคยเยอะก่อนโควิดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ rebound กลับเข้ามาเท่ากับก่อนโควิดอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเรากำลังไต่ไปถึงจุดนั้นอยู่นะครับแต่ว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของพนักงานจัดเรียงสินค้าและสนับสนุนการขาย
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งจากงบการเงินจะเห็นว่าก่อนโควิดเนี่ยปี 62 เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 20 กว่าล้านเท่านั้นเองแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมันก็โตมา 5 เท่าประมาณ 140 กว่าล้าน
อืม
ทีนี้อาจจะต้องเรียนนิดนึงว่าในเรื่องของพนักงานแนะนำสินค้าพนักงานจัดเรียงสินค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องการ invest เงิน invest เกี่ยวกับคนค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ตอนนี้เรามีพนักงานกลุ่มนี้ที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงโควิด 2-3 ปีเนี่ยประมาณสัก 300 กว่าคนเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองผมเชื่อว่าเดี๋ยวรอให้ผมคิดว่าเราลงทุนไปเยอะที่สุดผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่า ต่อไปเนี่ยอาจจะมีลงทุนเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องคนแต่มั่นใจได้เลยว่าถ้ารับงานต่อจากนี้ไปเนี่ยอัตรากำไรขั้น
อืม
ต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอน
ถามถึงฐานลูกค้าสักนิดหนึ่งนะกลุ่มพอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าลูกค้าเราที่ใช้บริการในแง่ของการตลาดของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างฮะ คุณภักดีฮะ
หลักๆก็คือเป็นกลุ่มสินค้าผมเรียกว่า FMCG นะ Fast Moving Consumer Goods นะก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้หมดไปเร็วๆ
อืม อืม อืม
ถ้ามองภาพง่ายๆก็คือสินค้าทุกอย่างเลยที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็อะไรที่ได้กินได้ใช้ใช้หมดแล้วต้องซื้อซ้ำอันนี้เป็นกลุ่มลูกค้าใหญ่ของเราทีนี้ถ้าจะมองพอร์ตนะกลุ่มแรกคงจะต้องเป็นเรื่องของ
อืม อืม ครับ
personal care
อืม
นะอันนี้ก็ contribute ประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 40% อันที่ 2ก็คือประมาณกลุ่ม
อืม
home care นะก็ประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และอันที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของกลุ่ม food and beverage นะอันนี้ก็ประมาณสักเกือบ 30% คือจริงๆ food and beverage เนี่ยเราเพิ่งมาตามทีหลังเองในเรื่องของการเปิดกลุ่มอุตสาหกรรมตรงนี้ก่อนโควิดแล้วสักปี2ปีนะก็
อืม
แต่ถามว่าถ้าไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมีอย่างอื่นบ้างไหมก็พอมีบ้างครับแต่ว่าสัดส่วนน้อยก็อาจจะไม่ถึง 10% แต่ว่าหลักๆก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยแหละครับ
อืมอืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักๆนะครับมาพูดถึงในแง่ของการ ขาย IPO ในรอบนี้บ้างฮะได้เงินไปเท่าไหร่แล้วไปใช้ทำอะไรบ้างฮะสำหรับการลงทุนในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็หุ้นละ 3.30 บาทที่60ล้านหุ้นก็ประมาณ198นะครับก็เอาไปลงทุนอันดับแรกแน่นอนคือเอาไปต่อยอดทางธุรกิจนะครับก็
ครับ อืม
ทั้งธุรกิจเดิมอย่างงานการงาน outsourcing พนักงานเนี่ยยอมรับตรงๆว่าช่วงโควิดเนี่ยผมปฏิเสธงานไปก็ประมาณนึงเหมือนกัน
อืม
จากแต่ก่อนสเกลงานที่เราเคยรับงาน 200-300 คนเนี่ยตอนนี้เราก็เชื่อว่าได้เงิน IPO มาเนี่ยสเกล500 700 คน 1,000 คนอันนี้เราสามารถรับได้เลยทันทีนะครับก็เดี๋ยวจะเห็นเร็วๆนี้เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะแจ้งอัปเดตข่าวอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืมอืม อืม
อันที่2ก็คงจะเอามาเรื่องของการลงทุนในเรื่องของธุรกิจใหม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ distributor นะก็จริงต้องเรียนตามตรงว่าตอนนี้เราวิ่งในส่วนของ channel ที่เป็น traditional trade อยู่นะฮะ
อืม
ทีนี้ traditional trade ที่เราวิ่งอยู่เนี่ยมันอาจจะข้อดีของมันก็คือเรายังสามารถ control ในเรื่องของปริมาณสต็อกสินค้าได้อยู่ แต่ถ้าเรามีแผนว่าสักต้นปีปีหน้าเราอาจจะกระโดดเข้าเป็น distributor ในฝั่ง modern trade ด้วยอันนี้เราอาจจะต้องมีเรื่องของการลงทุนในเรื่องของสต็อกสินค้าอันนี้ก็จะได้มีตังค์ตรงนี้เอามาสต็อกสินค้าในส่วนตรงนี้ อื่นๆก็เอาจะมาเสริมทับในเรื่องของต้นทุนบางอย่างอย่างพวก infrastructure นะฮะอย่างเรามีธุรกิจที่เป็น โลจิสติกด้วยซึ่งแต่ก่อนเราเคยมีรถของเราฮะแต่ว่าเราขายทิ้งว่าเป็นรถน้ำมันเดี๋ยวเรามีรถกระบะไฟฟ้าเนี้ยเราสนใจอยู่นะฮะก็เราก็เรื่องของ warehouse ด้วยก็หลักๆ2เรื่องนี้ฮะก็เอามาต่อยอดทางธุรกิจแล้วก็เอามาลงทุนกับ infrastructure ครับ
อืมอืมอืม
อืม ที่ฟังดูจากวัตถุประสงค์ของการใช้เงินเนี่ยในมุมของ CEO มองว่าการเข้าตลาดมามันเป็น game changer ของบริษัทไหมคือมันจะเปลี่ยนภาพเปลี่ยนทิศทางแนวโน้มของบริษัทไปโดยสิ้นเชิงเลยหรือเปล่า
เปลี่ยนเลยครับผมจริงๆต้องบอกว่าก่อนโควิดคิดว่าอย่างหนึ่งหลังโควิดคิดว่าอย่างหนึ่งแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับผมมองว่าสเกลเนี่ยมันอาจจะไปได้ใหญ่ขึ้นเยอะมากอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจากงานที่เราเคยปฏิเสธอย่างงานพวกงาน outsourcing อย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
300 500 700 คนเนี่ยใช้เงินหมุนต่อเดือนค่อนข้างเยอะกับ credit term เฉลี่ยแล้วอาจจะสักประมาณ
อืม
30-60 วันอย่างเงี้ยฮะก็เราก็ถ้ามีตรงนี้มาต้นทุนที่ถูกอย่างเงี้ยเราก็ผมคิดว่าตรงนี้เอามาใช้ได้เลยทันทีนะก็เอามาต่อยอดธุรกิจได้
อืม อืม
อันนี้คือระยะสั้นที่คิดว่าเอามาใช้ได้
อืม
ระยะยาวนะฮะเงินทุนตรงนี้อย่างที่เรียนว่าเรามี service ใหม่ในเรื่องของการเป็น distributor ด้วยนะฮะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเพิ่งได้อานิสงส์จากโควิดอีกนะฮะก็คือไปทำแทนลูกค้าค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงล็อกดาวน์เซลล์วิ่งเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็เราก็เลยมองเห็นแล้วล่ะตรงนั้นว่าเรามีโอกาสแล้วก็ความพร้อมของคนซึ่งเราสามารถพร้อมและเริ่มได้เลยด้วยต้นทุนภายในที่ต่ำเนี่ยก็คิดว่าทั้งในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยตรงนี้
อืม
benefit แน่นอนครับ
โอเคก็คือในแง่ของบริการรูปแบบใหม่ก็จะมาแต่การให้บริการรูปแบบเก่าคือก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องยอมละทิ้งหลายๆโอกาสไป เนื่องจากว่าอาจเกรงว่าอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรในลักษณะนั้นถูกไหมฮะแต่พอได้เงินทุนตรงนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นการเรียกว่าเติมเต็มนะฮะให้เรา
ต่อ
ไม่ต้องเสียโอกาสไปอย่างเปล่าประโยชน์หรือว่าน่าเสียดายโอเคทีนี้ผมถามทาง FA เพิ่มเติม มองธุรกิจนี้ถือว่ายังไงฮะมันจะเป็น growth stock ไหมในอนาคต หรือเราวาง positioning เนี่ยให้กับบริษัทไว้อย่างไรในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับก็จริงๆมองว่าเป็น growth stock นะฮะอย่างที่เรียนก็คือน่าจะเป็นหุ้น turnaround ตัวหนึ่งฮะ เป็น post covid แล้วก็กิจกรรมการตลาดน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะ spend budget ตรงนี้นะครับก็ MCA เนี่ยคงได้รับ ผลกระทบที่ดีทางด้านนี้เลยโดยตรงนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าทาง MCA เนี่ยมี service เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะโดยหลักๆที่อยากให้มองคือสิ่งที่เรียกว่า share service นะฮะในส่วนของพนักงานจัดเรียงสินค้าหรือว่าที่เรียกว่า sales support นะครับ พอเป็นงาน share service เนี่ยพนักงานหนึ่งคนเนี่ยสามารถดูแลแบรนด์ได้หลายๆแบรนด์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อสเกลมันขยายเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ เมื่อดูได้หลายๆแบรนด์ในหลายๆ contract นะฮะ margin เนี่ยโอกาสจะสูงขึ้นนะฮะในส่วน share service นะครับแล้วก็เรื่องของ distributor นะฮะที่ทาง MCA เนี่ยเริ่มทำไม่นานนะฮะมันมีโอกาสว่าปีหน้าและปีถัดๆไปเนี่ยเขาสามารถรับงานในการเป็น distributor ได้เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเขามี infrastructure อยู่แล้วนะฮะ
อืม
เขามีคนอยู่ในห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงาน PC นะครับพนักงานจัดเรียงสินค้ามีคนรองรับอยู่แล้วขาดแค่ คนขนส่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะเรียกได้ว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็คงมองเห็นประเด็นนี้เหมือนกันครับ
อืมอืมนะครับแหมมาพูดถึงตัวเรื่องของการกระจายหุ้นมั้งครับเห็นมีเรื่องของมีการทำบิ๊กล็อตของนักทุนรายใหญ่อยู่เอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันมาจากอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันจะมีผลต่อนักทุนยังไงบ้างไหมครับตรงนี้ฮะ
ครับก็จริงๆประเด็นนี้ฮะเราได้แจ้งทางสำนักงานกลตนะฮะตอน2020ไป หลายเดือนแล้วนะฮะ
ครับ
ด้วยความประสงค์ของทางคุณภักดีเองเนี่ย เนื่องจากแกเดิมเนี่ยแกถือหุ้นอยู่ 100% นะฮะแกก็อยากจะขายหุ้นบางส่วนให้มันมี
อือฮึ
liquidity เพิ่มขึ้นแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไป ใช้เรื่องของส่วนตัวนะฮะซึ่ง
ครับ
สัดส่วนที่ขายเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ 5% นะฮะของหุ้นทั้งหมดภายหลังจากที่ได้กระจายขึ้น
อือฮึ
IPO แล้วครับ
อืม
อืมอืมอืม
โอเคก็เป็นหุ้นในส่วนของคุณภักดีถูกต้องไหมฮะที่จะขายออกมา
ใช่ครับ
โอเคแล้วคือการทำ Big Lot ในตลาดรองนี่หมายถึงว่าเป็นการบริหารทางภาษีถูกไหมอันนี้ถามกันตรงๆเพราะถ้าไปขายตอนขายเป็นหุ้น IPO นี่มันต้องเสียภาษีถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ก็ถูกต้องครับผม
โอเคอันนี้ผมว่าจริงๆนะชี้แจงแถลงไขให้ชัดเจนเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างคุณเอกจักรน่าจะทราบดีเดี๋ยวนี้หุ้น
อืม
IPO เข้าตลาดไปถ้าต่ำจองมานี่คนต้องวิ่งหาแพะรับบาปแล้วถ้ามีการขายหุ้นออกมาเป็น Big Lot ในลักษณะนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโดนข้อคอรหาเอาได้เอาให้ชัดคือเป็นการบริหารทางภาษีแต่นี้คำถามของผมเนี่ยเนื่องจากว่า2รายนามที่ระบุเอาไว้ใน filing นะฮะที่จะมาซื้อหุ้นจากทางคุณภักดีเนี่ยต้องถือว่าเป็น big name เหมือนกันในตลาดหุ้น ความเป็นมาเป็นไปไปเชื่อมโยงกับนักลงทุนกลุ่มนี้ได้อย่างไรรบกวนชี้แจงสักหน่อย
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนชี้แจงนะฮะจริงๆคุณภักดีก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นคนเสาะหานะฮะแต่ว่าแจ้งเจตจำนงมาให้ทางเราเนี่ยช่วยไปเสาะหาให้นะฮะแล้วก็แจ้งไปผ่านทาง เครือข่ายของเรานะครับว่านักลงทุนท่านใดมีใครสนใจบ้างนะฮะ
อืม
เนื่องจากว่ามีทางผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็เป็นหุ้น IPO ที่กำลังเข้าตลาดเนี่ยต้องการขาย big lot นะฮะก็มีทางสองท่านเนี่ยครับแจ้งที่แจ้งความจำนงกลับมาแล้วเราก็อะไร
อืม
ให้ครับผม
อืม อืมอืม
อืม ถาม CEO ฮะทีนี้เบื้องต้นนี้เขาจะเป็นลักษณะของ Investor คือเข้ามาถือหุ้นอย่างเดียวหรือเราได้คุยกันข้ามช็อตไปมาว่าเอ๊ะมันจะมีความร่วมไม้ร่วมมืออะไรกันอย่างไรได้ในอนาคต
ครับจริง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 ๆในเชิงของ partnership ในอนาคตก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ปิดเลยแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งในเรื่องของ
อืม
IPO อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอให้ IPO ไปก่อนแล้วถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจอะไรไงได้อัปเดตตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตทางในส่วนของห้องข่าวแน่นอนครับ
อืม โอเคคือทางนามสกุลแจ่มวุฒิปรีชานี่อาจจะฟังดูเป็น
อืมอืมอืม
investor นะแต่พอมีวิไลลักษณ์นี่เอ๊ะเขาก็ดูจะเชี่ยวชาญเรื่องของ IT เรื่องของพวกระบบ solution อะไรต่างๆคืออนาคตมีความเป็นไปได้
จริงๆในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องของ AI เนี่ยเป็นสิ่งที่เติบโตมากับพร้อมบริษัท 12 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน
อืม
mJob ก็ดีหรือว่าตัวโปรแกรมในเรื่องของการทำ report ก็ดีก็จริงๆอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ผมก็อยากจะมองหา partner ที่ต่อไปในอนาคตเนี่ยมาเสริมหนึ่งคือมาเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของเราเพื่อลดต้นทุนแล้วก็รับงานได้มากขึ้นสองก็แน่นอนว่าเอามาเป็นหนึ่งใน growth ของ engine ของบริษัทด้วยครับผม
อืม
อืมอืมอืมนะครับเอ๊ะตรงนี้ถามจริงๆแล้วเรามี lock up กันไหมฮะว่า2รายที่มาซื้อจากเราเนี่ยมันจะติด silent period ยังไงบ้างฮะคุณเอกจักรหรือคุณภักดีนะฮะตรงนี้ถาม
ครับก็จริงๆไม่ได้มีการ lock up ฮะเนื่องจากว่าเขาเป็นการซื้อหุ้นหลังจากหุ้นได้เข้าตลาดไปแล้วครับ
ครับ
อืม
อืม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 ก็เป็นการซื้อโดยปกติเหมือนกับนักลงทุนทั่วไปแต่เป็น big lot แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อืมนะครับครับ
อืม อ่ะโอเคทีนี้ได้ confirm วันเทรดหรือยังฮะณตอนนี้
ฮะก็จริงๆจองห้องเทรดไว้แล้วครับวันที่26ครับ
อือฮึ
อ๋อ26ตุลาคมเอ้ยพฤศจิกายนหรือตุลาคม
ตุลาคม
อ๋อ26ตุลาคมนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วอะนะฮะ
ครับ
อืมอืม
อ๋อโอเควันนี้แต่วันนี้เราขายหุ้นเป็นวันแรกถูกไหมครับคุณเอกจักร
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
ที่ไปทำรถโชว์มานี่ feedback ตอบรับดีไหมเอาถามจริงๆที่ไปทำรถโชว์มานี่ขายหุ้นหมดแล้วหรือยัง
อืม
<laughs> ก็ได้รับความสนใจพอสมควรครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีทางนักลงทุนกลุ่ม VI ฮะได้เข้าไป visit บริษัทนะฮะได้เข้ามากลุ่ม ใหญ่พอสมควรครับ
อืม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 ครับ
อืม อ่ะโอเคนะฮะก็เดี๋ยวคงหาโอกาสสนทนากันหลังจากที่เข้ามาในตลาดรองแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะฮะไว้เดี๋ยวสนทนากันใหม่นะครับขอให้โชคดีในวันที่26ตุลาคมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนะฮะ
ก็เป็นทางผู้บริหารนะครับคุณภักดีเหล่างาม CEO ของ Market Connection Asia หรือว่า MCA กับทางคุณเอกจักร บัวหภักดี
อือหือ
Capital One Partner ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินก็เป็นหุ้น IPO นะฮะที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai ล่าสุด confirm นะฮะยืนยันวันซื้อขายแล้วคือ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับ
ราคา IPO 3 บาท 30 สตางค์ นะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดพร้อมกันให้บริการจัดกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาดแบบครบวงจร
อือหือ
ที่เรียกว่าเป็น one stop service marketing
ครับ
ก็จะแบ่งบริการหลักออกเป็น 4 ภาคนะฮะจะมี 1 คือบริการจัดกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัล 2 เนี่ยเป็นบริการบรรจุและจัดส่งสินค้า 3 บริการพนักงานแนะนำสินค้าและ 4 บริการจัดเรียงสินค้า
นะครับก็เรียกว่าทำเป็นการตลาดครบวงจรนะครับแล้วก็น่าสนใจฮะ198ล้านบาทเงินระดมทุนตัวนี้หลักๆก็เตรียมความพร้อมในแง่ของการขยายโอกาสในการรับงานที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
จะมีตามที่ได้
ครับ
ชี้แจงไว้ในหนังสือชี้ชวนหรือว่า filing นะครับกับทางกลต.พอเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยเข้าตลาดรองมาวันแรกทางผู้บริหารแล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่เดิมจะมีการขายหุ้นออกมาในสัดส่วนประมาณ
อือฮึ
5% ผ่านกระดานซื้อขายรายใหญ่หรือว่า
อือฮึ
Big Lot
ครับ
ให้กับนักลงทุนเนี่ย2ราย
อือฮึ
1นี่นามสกุลวิไลลักษณ์
นามสกุลวิไลลักษณ์
น่าสนใจนะอันนี้เป็นกลุ่มสามารถ
กลุ่มสามารถ
จะเชื่อมโยงกันอย่างไรไม่ทราบแต่นามสกุลเนี้ยพอพูดถึงแล้วนึกถึงกลุ่มสามารถ
ครับ อือฮึ
2เนี่ยนามสกุลแจ่มวุฒิปรีชา แต่ชื่อเนี่ยยังไม่ใช่คนที่ดังจริงๆ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ก็น่าจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะฮะแจ่มวุฒิปรีชานี่
ครับ อือฮึ
ถ้าในวงการในยุทธจักรก็จะรู้จักกันดีในนามของเจ๊สีฟ้า
อ่าใช่ใช่พี่สีฟ้านะครับ
นะฮะก็โอ้โหไม่ได้เจอเจ๊นานแล้วนะ
ฮะ โอ้โหหลายปีแล้ว <laughs> ตั้ง
ไม่ได้สนทนากันเลย
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเป็นนักลงทุนมีชื่อ2รายที่จะมาซื้อบิ๊กล็อตนะฮะจากผู้ถือหุ้นเดิม
อ่า อือฮึ
งั้นผมว่าอันนี้เอากันให้ชัดนะ
ครับ
clear cut กันไป
อือฮึ
ว่าการขายหุ้นออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีอะไรผิดปกตินะ
อ่าอ่า
ถ้าการขายหุ้นในลักษณะนี้มันเป็นการบริหารทางภาษีคุณสุภชัยถ้าคุณสุภชัยเอาหุ้นเดิมมาขายตอนทำ
อือฮึ ครับ
IPO
ฮะ
1 บริษัทไม่สามารถระดมทุนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ่าอ่าอ่าครับ
นะฮะเพราะมันมีทั้งหุ้นใหม่และหุ้นเก่า
อ่าใช่ใช่
2นะฮะถ้าเอาหุ้นเดิมออกมาขายในตลาด IPO ซึ่งเป็นตลาดแรก
อือฮึ
เสียภาษีฮะ
อ๋อเสียภาษีนะ
เสียภาษีฮะ
<laughs> เสียภาษีครับเออเสียภาษี
เสียภาษีนะ
อ่าฮะ
งั้นผมว่าเอากันให้ชัดมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่หรอก
ครับ อืมอืมอืมครับ
นะอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่ต้องมาชี้แจงแถลงไขเพราะที่ผ่านมาในหุ้นต่ำจองก็ต้องมีการหาแพะ
อ่า
มารับผิดชอบนะฮะซึ่งแพะเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นละฮะคำถามแรกที่ถามกันเอ๊ะผู้ถือหุ้นใหญ่ขายหรือเปล่าเจ้าของขายหรือเปล่า
ใช่ ครับ อืมอืม อ่า <laughs> นะครับ
ก็เดี๋ยวขายอันนี้เขาขายแน่แต่เขาแจ้งไว้ในหนังสือชี้ชวนแล้วนะ
เขาขายแน่เขาขายแน่ อ่า <laughs> นะครับ
โอเค